นี่จะมาทำสปริง ตอนแรกผมงงกับหนังสือมากเลยนะฮะกว่าจะทำได้นะฮะ ผมไม่เข้าไปอ่านว่ามัน135มันทำไม่ได้นะฮะ เครียดมากนะฮะ เริ่มแรกต้องทำเป็น isometric ก่อน isometric ฮะเป็นที่ isometric นะฮะ เลือก plane top plane ขึ้นมาก่อน isometric เสร็จแล้ววาดวงกลมครับ จึ๊บขึ้นมา กำหนด R เข้าไป 28 นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ย เราจะใช้ คำสั่ง อะไรนะ curve แล้วก็ม้วนๆนะฮะ helix and spiral นะฮะ helix and spiral ครับ70 นะครับ เป็น high and resolution เลข70 นะฮะ ครับผม start angle 0นะฮะ ตอนแรกมัน 135 นะ ผมเครียดมากตรงนี้นะจริงน่าจริง หนังสือแม่งผิดนะ เส้นสปริงสวยงามนะครับ สร้าง plane นะครับ จะกดที่ plane นะครับ insert reference plane เราจะสร้าง plane ขึ้นมาก่อน ชิบหาย plane ขึ้นมาแล้ว ต่อไปเราจะมาวาดวงกลม วาดวงกลมเข้าไป ปึ๊บ กลมรู้สึกอาจจะเท่ากับ5ใช่ไหมฮะ น่าจะ เป็นเท่ากับ5ต่อไปเราจะสั่งใช้คำสั่ง sweep เอ้ย revolve เอ้ย sweep มันต้อง sweep นะครับ sweep นะฮะ เลือกจุดนะเลือกเส้น โอ้โหสวยงามครับ ผมไม่เข้าใจทำไมต้อง sweep เป็นสีเหลืองๆอย่างนี้เลยป่ะมันปรับที่ไหนผมไม่มั่นใจผมเครียดไม่ชอบเลยสีมันขี้ๆไม่รู้ครับ เราจะมานะครับ convert นะฮะ เราจะทำการดึงปรึ๊ดปรัด ครับติ๊กถูกไป center line นะครับ ในระนาบของ x นะฮะ ปา พอสร้าง center line เสร็จแล้ว แล้วก็ vertical ใช้คำสั่ง revolve ครับ revolve เราจะกลับทิศหน่อยฮะ มันผิดทิศ ดีกรีเท่ากับ90ก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ทำข้างล่างก่อนนะฮะ ทำเหมือนเดิมครับ ไปที่สเก็ตนะฮะ convert นะ ติ๊กถูก Center line นะฮะ ป้าบเข้าไปที่เหมือนเดิมนะฮะ ใส่เข้าไป เสร็จออกมา คนที่ center line นะครับ เลือก vertical vertical choose the revolve boss base six line It's, do it again, do it again. Sketch, select convert entry, draw center line and, oh, select center line, a vertical and revolve boss base is wrong 180 is 180 <laughs> is 180 is 180บ้านมันดิ center line อีกแล้วนะฮะ วาดเข้าไป center line เยอะจริงๆ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมตอนแรกเขาไม่ให้ทำ revolve 180 นะครับ ซึ่งมันก็น่าจะทำได้ใช่ไหม <coughs> ดุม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  โอเคนะครับผม เสร็จแล้วก็เป็นการใส่สีนะฮะ จะใส่สีอะไรก็ใส่ไปนะฮะ แล้วถ้าคุณนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ